Welcome drink อ่ะอืม
น้ำมะนาว น้ำมะนาวนะครับเปรี้ยวหวาน
หกร้อยหกสิบเก้ามีไข่ตุ๋นแบบนี้ด้วยคิดถึงลูกนะ
ทำไมไม่ชวนลูกมาด้วยเนื้อวากิวเนื้อใบพาย
เนื้อใบพายอ่ะอร่อย
หอยนางรมเกาหลี
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เอาไหมล่ะ
ให้ดูเฉยตัวนี้เป็น Chicken Rib ซอสเกาหลีชีสกิมจิตัวนี้เป็นเนื้อวากิว เอ ยู เอส ชีสกิมจิก็มีหลายอย่างว่ะ
ก็อร่อย สั่งดูว่าจะเอาอะไรเหลืออะไรยังไม่ได้สั่ง
ตอนนี้เราย่างกุ้งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู ข้าวโพดเหรอข้าวโพดชีส
ใช่ข้าวโพดชีส
ส่วนตัวนี้เป็นสาหร่ายหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำซุปร้อนๆมีสาหร่ายมีเต้าหู้ออกมาแล้วหวงเฮ้ยเนื้ออะไรอ่ะทำไมได้ชิ้นเดียว
เนื้อแกะ
เนื้อแกะ
ใช่เนื้อแกะ
มาใหม่เหรอ
ใช่
น่องไก่ เกี๊ยวซ่ากุ้งเทมปุระ
นะอันนี้
อืมแซลมอนสดๆเลย ตัวนี้เป็นอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกินเอง
ขนมปังมันไม่มีในเซตนี้หรอ
เป็นยำแซลมอนนะครับตัวนี้เป็นแซลมอนดอง
อ๋อมันเปลี่ยนแล้ว อ่าเอาไว้ทางนี้ไหม
ดูพริกดิราดเต็มเลยตัวนี้เป็นแซลมอนสด เราใช้มือจับเลยนะ
เหลือน้ำจิ้มน้อยยังไม่ได้ใช่ไหม ขอค่ะ อืม
แซ่บบ่
อร่อยสุดๆเนื้อสดดีเนาะสีสวย
ของเราหรือเปล่า
กุ้งเริ่มสีหน้าโอเคแล้วนะ ยำแซลมอน
โอ้
อืม
โหกินกับอะไรอ่ะ
สาหร่าย
แผ่นสาหร่าย
อร่อยไอ้น้ำจิ้มมันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหดมาก
น้องคะ เนื้อแกะ
สั่งมาแค่ชิ้นเดียวเอง
อันนี้เนื้อใบพาย อ่าอันนี้น่าจะได้แล้วป๊าป๊า
เดี๋ยวเราลองมาทานเนื้อแกะดู
ถาดนี้ด้วยนะคะ
หืม มันจะทำงั้นวะ
พิสดารไหม
ชีสข้าวโพดนะครับ แซ่บหลาย เขาปักเต็มคำเลย
อืม